จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
แม้ชื่อตอนใน อี พี ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันรุนแรงแล้วก็เจ็บปวดขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นได้ว่ามันเป็นชื่อตอนที่ทุกคนเคยสัมผัสกับปัญหาแบบนี้มาแล้วนะคะ อี พี นี้คือถ่านไฟเก่าค่ะ
อืม
แม่แฟนเก่านี่นะ
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอการรื้อฟื้น เพลงพี่เบิร์ดธงชัยก็มา
<laughs> ใช่ค่ะ อะไรบ้างที่เกิดกับปัญหาของถ่านไฟเก่าลองฟังดูนะคะ น้องเอ๋ค่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าคนสนิทที่สุดของแฟน คือแฟนเก่าของเขาครับ อ้าว เรื่องมีอยู่ว่าผมกับแฟนเรียนที่เดียวกัน เราคบกันมาได้สองปีละ ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง แฟนมาแนะนำเพื่อนสนิทให้รู้จัก เป็นรุ่นพี่ผู้ชายนะครับ ผมก็ไม่รู้จักมาก่อน แต่เขาเรียนคณะเดียวกัน พอมาวันหนึ่ง ผมเลื่อน Facebook ของแฟนดูไปเรื่อยๆ ไม่รู้นึกครึ้มอะไรก็กดไปดูตรงสถานะเก่าของแฟนผม ผมก็ลองกดดูเข้าไปเรื่อยๆ ไปดูโปรไฟล์ของผู้ชายคนนั้น ปรากฏว่าเขาคือรุ่นพี่คนนั้นที่แฟนบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทนี่เอง เอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะในตอนแรก คิดแค่ว่าเฮ้ยเลิกกันแล้วก็คงเป็นเพื่อนแหละ แต่ที่ผมไม่โอเคเลยคือแฟนผมเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนสนิทคนนี้เกือบทุกวัน พากันไปดื่มเหล้าไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันตลอด
อ้าว
เรียนก็คณะเดียวกัน เจอกันง่ายกว่าผมอีก พอผมบอกว่าอย่าไปบ่อยได้ไหม ยังไงแฟนก็บอกว่าก็จะไปอยู่ดี ผมก็คิดว่าเอ๊ะเลิกกันแล้วทำไมต้องไปหากันอยู่ทุกวัน ผมเนี่ยโคตรไม่โอเคเลย มีแนวทางแก้ปัญหาไหมครับ ผมรักแฟนคนนี้มาก ใกล้ชิดกันแบบนี้กลัวเขาจะกลับไปมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเกินเพื่อน อืม
อืม มันคงไม่มีวิธีการอื่นใดนอกเหนือไปจากการสื่อสารนะนะพี่อ้อยเนาะ
ยากจัง ใช่ค่ะ
แต่ว่าสื่อสารยังไงอะคะที่ทำให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยฉันน่ะรักเธอมากนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้วยความรักมากอะทำให้ฉันรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยเวลาที่เธอกลับไปกับแฟนเก่า
ค่ะ
เนอะเพราะฉะนั้นเพื่อแบบดูแลหัวใจกันน่ะช่วยหน่อยได้ไหมคือทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบดีขึ้นกว่านี้คือตอนนี้ฉันไม่โอเคเลยกับกับสิ่งที่ทำอยู่คือเข้าใจหมดเลยนะว่า
อืม
ยังเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
จะไปเที่ยวไปกินเหล้าด้วยกันหรือใดๆก็ตามแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาดูถูกน้ำใจกันนะแต่เพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจแล้วกันแหละ
อืม
เนอะอาจจะต้องโยนโจทย์ไปแล้วดูสิคะว่าเขาจะตอบกลับมายังไงคือพี่กำลังรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเขาตอบกลับมาแต่ว่าพี่คิดมากนะ
ค่ะ อืม
ก็แค่นี้เพื่อนอ่ะแปลว่าน้องเออาจจะต้องคิดนิดนึงแล้วนะคะว่าแฟนเออาจจะไม่ได้รักเอมากเท่าที่เท่าที่เอรักเขาก็ได้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะพี่ว่าใดๆก็ตามนะส่วนเวลาที่เรารักแฟนเรามากๆนะเราจะไม่อยากให้แฟนเราระคายหัวใจอ่ะเราจะไม่อยากทำอะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจ
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของคนรักกันนะ
อืม เพราะถ้าเป็นมุมกลับอะค่ะ เกิดสมมุติว่า ทางเอ๋มีแฟนเก่าที่เป็นเพื่อนสนิท
อืม
พี่อ้อยเชื่อว่าใครก็หึง ไม่รู้สิแบบคือความแฟนเก่าอะค่ะและที่สำคัญคือการวางตัวด้วยมั้งคะคุณไปกินเหล้าคุณไปเมาคุณมีสติขนาดไหนกันหรือและถ้าเกิดวันวันไหนก็ตามมันมีอะไรเกินเลยขึ้นมาจริงๆและคุณจะบอกว่าเฮ้ยขอโทษขอโทษวันนั้นเมา มันไม่ได้ไงเพราะว่าที่สุดแล้วแฟนของหนูก็ต้องวางตัวให้สมกับเป็นแฟนที่น่ารักเหมือนกันนะคะเอ๋เข้าใจว่าเอ๋รักเขามากและเอ๋ก็บอกว่าผมเนี่ยไม่โอเคเลยจะมีแนวทางแก้ปัญหาไหมเอ๋แก้ปัญหานี้คนเดียวไม่ได้ค่ะเพราะที่สุดแล้วแฟนของน้องก็ต้องร่วมกันแก้ปัญหานี้ด้วยคุณจะสนิทกันมากขนาดไหนก็ตามคุณก็สนิทกันเจอกันที่คณะอยู่แล้วและบางคนนะคะมีแฟนเก่าอยู่ใกล้ๆแต่เขาจะสร้างความสบายใจให้แฟนใหม่โดยคือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้น่าไว้วางใจ เฮ้ย ตามได้ตลอดนะมือถืออย่างนี้นะเธอดูนะอันนั้นเนี่ยเป็นแฟนเก่าจริงๆไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งเกี่ยวข้องกันอีกแล้วและพยายามจะสร้างความสบายใจให้กับคนที่เป็นแฟนใหม่เพราะเราดึงเขาเข้ามาในชีวิตของเราแล้วแต่อันเนี้ยดูเหมือนแฟนของน้องเอดูสบายตัวมากทำตัวเหมือนสาวโสดไปกินเหล้ากับใครก็ได้กินเหล้ากับผู้ชายคนนี้ก็ได้และที่สำคัญในสังคมตอนที่เขาสนุกทำไมความสนุกนั้นไม่มีเราอยู่ด้วยเช่นทำไมเอไปกับเขาไม่ได้หรือเขาไม่ชวนหรือ ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันหรืออะไรแต่อย่างน้อยใน part แห่งความสุขและความสนุกมันไม่ได้รวมเราเข้าไปในนั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ พี่ไม่อยากให้เอ๋รู้สึกแค่ว่าผมรักแฟนคนนี้มาก
อืม
แล้วก็เลยจะต้องทำทุกอย่างเพื่อ ให้แฟนอยู่กับเรา เพราะว่าบางอย่างอะค่ะเอ๋เราต้องเข้าใจเนาะเรารักเขามาก
ค่ะ
แล้วเขาล่ะ งั้นความรักมันเดินต่อไม่ได้นะคะ
อืม
ถ้ารักเราไม่เท่ากันน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีโจทย์บางอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้นจะทำให้เรารู้ด้วยว่าอีกคนหนึ่งเขารักเรามาก เท่าที่เรารักเขามากหรือเปล่า และนั่นคือความสำคัญและความจำเป็นในการใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปด้วย เพราะว่าเอจะใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้ายาวๆไปอีกนานๆไปตลอดชีวิตโดยที่เรารักเขามากอยู่คนเดียวไม่ไหวหรอกเชื่อพี่
อืม
นะ ต่อไปน้องนุกนะคะ น้องนุกบอกว่าหนูกับแฟนเคยเลิกกันไปสักพักหนึ่ง เนื่องจากนิสัยงี่เง่าขี้งอนของตัวหนูเอง ในช่วงที่เลิกกันไปก็มีคนเข้ามาคุยกับหนู แต่เนื่องจากหนูยังรู้สึกรักแฟนเก่ามากๆ และเราก็ยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เรียนอยู่ด้วยกันมันเจอกันทุกวัน
อืม
ในระหว่างที่หนูคุยกับคนคุยใหม่นั้น หนูกับแฟนเก่าก็เลยได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน หนูก็เชิงเชิงว่าไปลองง้อให้แฟนกลับมา
อ้าว
เพราะตอนก่อนเลิกกันหนูทำนิสัยไม่ดีจริงๆ และแฟนหนูก็ให้อภัย ซึ่งตอนนี้เรากลับมาคบกันแล้วค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูควรจะบอกคนที่เข้ามาคุยด้วยยังไงดี เพราะเขาดูชอบหนูมาก
อืม
ซึ่งเขาคอยพูดแบบนี้ตลอดเวลาว่าชอบหนู ยิ่งทำให้หนูยิ่งไม่กล้าบอกตรงๆ เพราะกลัวจะไปทำร้ายความรู้สึกเขา แต่หนูก็อยากรีบเคลียร์ให้มันชัดเจน ก่อนที่เขาจะมาขอหนูเป็นแฟน แล้วก็ไม่อยากทำให้แฟนที่กลับมาคบกับหนูรู้สึกไม่ดีด้วย อยากให้พี่ๆช่วยแนะนำทีค่ะ
ค่ะหนูควรรีบค่ะ
คิดอะไรไม่ออกบอกความจริงน้องนุก
ถูกถ้าหนูลองยังยังดึงทั้งสองฟากไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วอู้หนูไม่อยากจะทำร้ายความรู้สึกใครเลย
หนูอาจจะเสียทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะ
และที่สำคัญหนูกำลังทำร้ายความรู้สึกอยู่ แม้ว่าหนูหนูชอบคิดว่าไม่เอาอ่ะบอกเลิกทำลายความรู้สึกแต่การคบเขาซ้อนกับคนอื่นอันนั้นทำร้ายความรู้สึกกว่าเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของคนที่มาคุยคุยกับหนูอันนั้นแค่แค่คนคุยคุยใช่ไหมคะตำแหน่งหนึ่งนะแฟนเก่าที่กลับมาและถ้าเกิดหนูอยากจะกลับไปจริงๆแต่หนูก็ยังไม่ปล่อยมือคนคุยคุยของหนูอ่ะเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าหนูกลับไปหาเขาจริงเพราะฉะนั้นมีแต่เสียกับเสียถ้าน้องยังไม่รีบแก้ไขและกับคนคุยคุยเขาชอบหนูเขาชอบหนูแล้วยังไงคะถ้าเกิดมีคนมาชอบหนูห้าคนหนูไม่อยากทำร้ายความรู้สึกใครเลยหนูก็ต้องคบห้าคนซ้อนกันแบบนี้เหรอไม่ใช่ค่ะพี่คิดว่าไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารักสำคัญกับข้อนี้มากกว่าถ้าหนูไปหลอกว่ารักเขาแล้วก็เปล่าฉันกลับไปหาคนเก่าตั้งนานแล้วและถ้าเกิดเขามารู้ที่หลังพังกว่าอยู่แล้วนะคะวันนี้บอกเลยตรงๆเธอขอบคุณที่ชอบฉันนะแต่ฉันชอบและรักเธอเหมือนเพื่อนจริงๆเราไม่รู้สึกว่าเราอยากจะปีนความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้และที่สำคัญตอนนี้แฟนเก่ามาง้อและเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปคบคนเก่าก็ต้องบอกกันแบบนี้
อืมพูดกันตรงๆไปเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คือมันอาจจะทำร้ายจิตใจเขาเนอะแน่นอนอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครหรอกที่จะบอกว่าแบบ happy กับสถานการณ์นี้ ก็เสียใจอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าให้เขาเสียใจวันนี้ดีกว่า
ค่ะ
เขาจะยังมีโอกาสและมีเวลาที่ได้ไปเจอใครที่รักเขามากกว่าที่แบบที่หนูเป็นอยู่ตอนนี้
อืม
นะ ให้โอกาสเขา
นะ
นั่นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดดีกว่านะคะ
ลองดู ค่ะ เชอรี่ค่ะจะทำยังไงดีคะเมื่อแม่แฟนขอให้แฟนอย่าเพิ่งมาหาหรือมาอยู่กับหนูซึ่งหนูเป็นแฟนใหม่เพราะว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยอยากกลับมาคืนดีกันแต่พอแฟนหนูปฏิเสธทำให้ผู้หญิงคนนั้นเขาชักและอยากฆ่าตัวตายจากปัญหานี้แม่แฟนเลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอยู่ด้วยกันกับหนูเลยนะซึ่งแฟนก็ต้องยอมทำตามไม่มาเจอไม่มาค้างกับหนูเลยค่ะเขาขอให้หนูอดทนไปก่อนและเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งไม่รู้เลยว่านานแค่ไหนเพื่อทำให้แม่เห็นแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตามใจขนาดนั้นกลัวเขาตายเหรอทำเพื่อแม่หรือแฟนเก่ากันแน่หนูไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหนเพราะแฟนเก่าเขาจ้องจะเอาคืนมาตื้อมาง้อโทรจิกไม่หยุดเลยหนูก็ไม่รู้ว่าแฟนเราจะหนักแน่นพอไหมคือมันไม่ไว้ใจจริงๆอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงดีฝั่งผู้ชายก็ซื่อบื้อเกิน
อือฮึ
<laughs> ยอมหมดเพียงแค่แม่ขอเครียดมากเลยค่ะหนูจะจัดการปัญหานี้ยังไงดีคะ
คือถ้าให้พี่แนะนำนะน้องเชอรี่ พี่จะบอกว่าหนูลองอยู่เฉยๆดู ซึ่งมันยากนะคะ
อืม
มันยากแต่การอยู่เฉยๆมันได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
หนูจะเห็นอะไรชัดมากเลยแหละ หนูจะเห็นภาพชัดเลยว่าแฟนหนูจริงๆแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
คือตอนนี้สิ่งที่หนูสงสัยคือ สรุปแล้วจริงๆอ่ะ เธอทำเพราะว่าเธอยังรักแฟนเก่าอยู่ หรือเพราะว่าแม่กันแน่
อืม
ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะไม่มีวันรู้ได้เลย ถ้าหนูบอกว่าไม่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่หนักแน่นพอ ไม่ไว้ใจ พี่เข้าใจหมดเลย แต่ถ้าหนูบอกว่าไม่ได้สิ เธอจะต้องแบบมาตรงนี้มาอยู่กับฉันมา
อืม
ทำให้ฉันไว้ใจ มาทำให้ฉันเห็น แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขา ก็ไม่ได้รักเราจริงๆล่ะ
อืม ค่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าความเป็นแฟนหนูวันนี้นั้นเขาเป็นคนแบบไหนยังไงเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่โลเลเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ฟังแม่เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้รักหนูจริงหรืออะไรใดก็ตามแต่อันนี้เรามีสิทธิ์ที่เราจะตั้ง ข้อสังเกตเอาไว้ก่อนแต่ใดๆก็ตามนั้นมันจะรู้ได้จากการกระทำของเขาอย่างเดียว
ค่ะ
มันจะต้องปล่อยให้เขา ลองกระทำดูว่าเขาทำยังไงมีคนเคยพูดเอาไว้นะเชอรี่บอกว่าความรัก ที่จริงๆนั้นก็คือความรักที่เราปล่อยไปแล้วมันยังกลับมา
อืม ค่ะ
ซึ่งบางทีการนั่งเฉยๆแล้วดูซิว่าเธอจะทำยังไงแล้วถ้าเขายังแก้ปัญหาได้และกลับมาหาเราได้ เราพูดกันอยู่เสมอว่าเจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน
ค่ะ
โจทย์นี้เป็นโจทย์ของเขาเป็นโจทย์วัดใจ พี่ก็อยากให้เชอรี่ลองวัดใจดูสักทีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูพยายามจะดึงเอาแฟนมาฉันต้องแย่งฉันต้องแย่งกลับมาอยู่ข้างๆฉัน คนน่ะเชอรี่ไม่ใช่สิ่งของนะคะถ้าหนูแย่งมาแล้วเอามาวางไว้ได้เอามาแล้วปิดประตูห้องเก็บไว้ได้มันก็ดีแต่ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ใช่ของเราหนูดึงเขากลับมายังไงเดี๋ยวมันก็จะเกิด
อืม
การไปอีกจนได้
ค่ะ การที่น้องตั้ง ตั้งคำถามว่าตกลงเขาทำเพื่อแม่หรือแฟนกันแน่เนี่ย เห็นป่ะหนูยังไม่รู้เลย หนูไม่รู้ว่าตกลงแล้วเป็นเพราะแม่บังคับหรือว่าเขามีใจกับแฟนเก่า เพราะฉะนั้นทุกเรื่องต้องใช้เวลาทั้งหมดนะคะ มันไม่ใช่แค่การยื้อและชักกระเยาะกันว่าตกลงใครได้ ตกลงใครจะได้ เพราะว่าวันนี้พี่ยังไม่แน่ใจเลยว่าน้องได้เข้ามาจริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้ต้องใช้เวลากับทุกความรัก ใช้เวลากับทุกความสัมพันธ์ เพราะเรื่องของใจขนาดว่าดูใช้เวลากันดีมากๆแล้วนะคะ ความรู้สึกทางใจยังเคลื่อนเลย และนี่นับภาษาอะไรกับตอนเริ่มต้นที่ยังไม่แน่ใจจริงๆว่าตกลงเนี่ยทำไมแฟนเก่ายังดูมีอิทธิพลต่อบ้านเธอขนาดนั้น ยังมีอิทธิพลต่อใจของแม่เธอขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าน้องรักกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอีกหน่อยแม่บอกให้มาเลิกกับเรา เขาจะมาเลิกหรือเปล่า เพราะว่าแม่ดูรักแฟนเก่ามากกว่า วันนี้เลยจำเป็นต้องใช้เวลา อีกอันนึงค่ะ การที่แฟนเก่าพยายามที่จะประชดโดยการที่แบบ ถ้าเธอทิ้งฉัน ฉันจะชักให้ดู ถ้า ถ้าเธอทิ้งฉัน ฉันจะตายให้เธอดู เดี๋ยวเรามาดูคนกลางกันค่ะว่า คนกลางรับมือกับเรื่องนี้ยังไง อย่างเดียวที่ควรทำตอนนี้ใช้เวลาและอยู่นิ่งให้ได้ ไม่อย่างนั้นค่ะ เชอรี่จะกลายเป็นคนที่เพิ่มแรงกดดันให้แฟน ซึ่งเป็นคนกลาง และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเพิ่มแรงกดดัน พี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาจะทำยังไงกับแรงกดดันนั้น บางคนถึงขั้นเออสะบัดมือปัญหาเยอะมากนัก เออเออเลิกเลิกกันไปก่อนละกัน ก็มี แต่ถ้าเกิดเรารักกันมากพอน้องอยู่นิ่งๆ เขาจะเป็นฝ่ายทุรนทุรายเพื่อจะมีเราเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องอยู่นิ่ง เขาก็ไม่เห็นทุรนทุรายจะมีเรา คำตอบชัดเจนค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะแฟนเก่า ไม่ได้เป็นเพราะแม่ เป็นเพราะคนกลางต่างหากที่ไม่รักเรามากพอ นะคะเชอรี่นะลองดู
ค่ะ ต่อไปน้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลบอกว่าหนูเพิ่งเลิกกับแฟนได้ประมาณสองเดือน สาเหตุมาจากหนูเองค่ะที่งี่เง่าเอาแต่ใจ แล้วก็ไม่ใส่ใจแฟนเท่าที่ควร หนูได้คุยกับเขา ขอร้องเขา ยื้อเขา และสัญญาว่าจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากกลับมาแล้ว ไม่ได้ต้องการหนูแล้ว ต่อให้ดีขึ้น เขาก็ไม่ได้อยากได้แล้ว และเขาตัดใจได้แล้ว
อืม
ซึ่งระหว่างที่เลิกกัน เขาก็ดูตัดใจได้จริงๆค่ะ หนูพยายามยื้อเขาไว้ต่อ ขอร้องเขาที่สุดเท่าที่จะทำได้หนูอยากแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น สุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาจะให้โอกาสหนู แต่เขาขอเวลาก่อน ให้ทักไปหาเขาเดือนหน้า
อืม
แล้วเขาก็ยังบอกต่อว่า แต่ต่อให้เขาเห็นว่าหนูดีขึ้นแล้วจริงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมาคบนะ
เอ้า
ตอนนี้หนูสับสนมากๆค่ะ จากที่หนูเล่าไป มันพอจะเป็นไปได้ไหมคะว่า ถ้าหนูพิสูจน์ตัวเองจนทำให้เขาเห็นว่าหนูเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วจริงๆ เขาจะกลับมาคบกับหนูอีกครั้ง หรือถ้าเขาต้องการตัดหนูแล้วจริงๆมันมีเหตุผลอะไรคะ เขาถึงได้บอกให้หนูทักไปใหม่เดือนหน้า เพื่อเริ่มง้อเขาอีกครั้ง
เออ
น้องเปิ้ล
<laughs> ใช้เสียงแบบว่าร้องขอชีวิตเปิ้ลเปิ้ลยอมรับความจริง
อืม
คนเราถ้ารักกันมากๆจะไม่อยากเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวที่จะกลับมาคบกันแต่วันนี้พี่รู้สึกว่าหรือการที่บอกว่าทำไมเขาถึงบอกล่ะคะว่าให้ทักกลับมาเดือนหน้าหรือเขาแค่ปฏิเสธหรือเขาแค่แทงกักทั้งที่ไม่ได้รักแล้วหรือเปล่าเปิ้ลวันนี้เปิ้ลเองต่างหากต้องยอมรับความจริงนะคะว่าเขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะไม่ว่าเปิ้ลจะกลับมาดีขนาดไหนเป็นเวอร์ชั่นที่เลิศประเสริฐกว่าเดิมขนาดไหนเขาก็ไม่กลับมาแล้วนี่คือความจริงที่น้องต้องขีดเส้นใต้ชัดๆว่าเออว่ามันไม่ใช่เวลาของเราแล้วจริงๆเปิ้ลอืม
เอาจริงๆนะคะ อาจจะดูใจร้ายนะเปิ้ล แต่พี่ขออนุญาตพูดตรงๆนิดนึง ในขณะที่เปิ้ลกำลังพยายามบวกคะแนนนะ <laughs> คือพี่เข้าใจว่าหนูอยากมีความหวังสักนิดน้อยนิด
ค่ะ
ในการที่แบบอยากจะดึงเขากลับมา
ค่ะ
มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าแบบเห็นไหมพี่ ก็ไหนบอกว่าเขาแบบไม่โอเคกับหนูแล้วไง แต่ทำไมเขายังบอกให้หนูทักกลับไป
อืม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 
เลยอ่ะในเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าถามพี่นะ พี่อาจจะรู้สึกว่า เออ ในโมเมนต์นี้เขาคงรู้สึกว่า โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ คือพูดยังไงหนูก็ไม่ยอมอ่ะ เขาก็เลยอาจจะใช้คำว่า
ค่ะ
อืม เดี๋ยวเดือนหน้าเพื่อผ่านเวลาไป
ทำลายความรู้สึกด้วยค่ะ
ให้เวลามันผ่านไป แล้วเขาก็หวังว่าเวลาที่ผ่านไปอาจจะทำให้เปิ้ลดีขึ้นก็ได้
ใช่ ค่ะ
เดือนหน้าเปิ้ลอาจจะทำใจได้ แล้วก็ไม่
อืม
ไม่ทำให้เขาต้องแบบเหนื่อยยากขนาดนี้อีกก็ได้นะคะ อันนี้มองในมุมพี่นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เปิ้ลควรทำตอนนี้ก็คือ หนูต้องยอมรับความจริงและเข้าใจก่อนว่า โอกาสในชีวิตของคนเรา มันไม่ได้สามารถจะดึงกลับมาได้ทุกครั้ง
อืม
หนูได้เสียโอกาสนั้นไปแล้วจากการที่หนูได้งี่เง่าเอาแต่ใจใดก็ตามแต่และ คนบางคนนะคะเปิ้ลเวลาที่เขาแบบ เข้าไปแล้วเข้าไปเลยก็มีอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นวันนี้แฟนเปิ้ลเขามั่นใจมากในการที่เขาจะไม่อยากอยู่กับหนูแล้วหนูเองก็ต้อง ต้องปล่อยเขาไปอย่างงามสง่าพี่รู้สึกว่าอย่างนั้นเนาะ
อืม ค่ะ
อย่าทำให้เขารู้สึกว่าแบบนี่ไงผู้หญิงแบบน่ารำคาญคนหนึ่งซึ่งโชคดีแล้วที่ฉันตัดใจไปอ่ะจะยังไงก็ตามแต่ยังอยากให้เขามองเราในแง่ดีบ้างอย่างสง่าว่าโอเค
ค่ะ
เมื่อเธอ ตั้งใจจะไปจริงๆฉันก็คือคนที่ยอมรับความจริงว่าฉันพลาดไปแล้วไม่เป็นไรนะ
อืม
ถ้าเกิดแบบคิดว่าอยากจะกลับมาทบทวนก็กลับมาแต่ถ้าวันนี้เธอไม่เห็นค่าของฉันแล้วก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็แยกย้าย
ค่ะ ค่ะ
นะเปิ้ลงามสง่าไว้ลูกถึงแม้ว่าจะฝืนใจกลับบ้านร้องไห้ก็ตาม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เปิ้ลเคยเจอเวลาที่มีคนมายื้อให้เราซื้อเสื้อเขาไหมคะ พี่ซื้อหน่อยสิ พี่ซื้อหน่อยสิ อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้า <chuckles> มันอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
หรือบางคนบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์มีตังค์อยู่ในกระเป๋าแต่เขาไม่อยากได้เสื้อ
แต่ไม่ซื้อ ใช่ค่ะ อาจจะรุนแรงต่อความรู้สึกเปิ้ลนะคะ แต่วันนี้เปิ้ลต้องยอมรับความจริง และฝากไปยังคนอื่นๆด้วยนะคะ ตอนอยู่ไม่ดูแลอย่ารู้สึกแย่ตอนเขาจากไป ตอนมีเขาอยู่ต้องดูแลกันดีๆ ไม่ใช่ตอนมีเขาอยู่ปั๊บวีนเหวี่ยงสารพัด พอเขาไปจริง กลายเป็นเรานั่นแหละ แทบตายนะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรค่ะเปิ้ลคะ เดินหน้าต่อไป ไม่ใช่หมายถึงการเดินหน้าต่อไปเพื่อการยื้อเขานะคะ เดินหน้าไปในชีวิตของเราแม้ไม่มีเขาอยู่แล้วนะคะ อีกคนนึงนะคะ น้องหนึ่งค่ะ แฟนเก่าของแฟนผมทักมาบอกแฟนผมว่าจะวันเกิดแล้วคิดถึงจัง แฟนผมก็คุยกับแฟนเก่าไปเรื่อยๆจนเกิดความรัก ฮะ ทำไมเกิดความรักเร็วจัง แล้วเขาก็ถามกันว่าลืมกันได้หรือยังอะไรแบบเนี้ย ซึ่งข้อความทั้งหมดนั้นผมเห็นนะ เพราะผมกำลังออน Facebook แฟนผมอยู่ใน iPad ซึ่งแฟนผมน่ะไม่รู้ว่าผมมาออน Facebook ของเธออยู่ ที่ผ่านมาผมกับแฟนทะเลาะกันบ่อยด้วย ไม่กี่วันที่ผ่านมา พอแฟนเก่าเธอทักมา เธอหาเรื่องเลิกกับผมอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเหตุผลคือแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะที่จะเลิกกับเธอ ผมควรทำยังไงดีครับ แฟนเก่าแอบมาคุย และเธอก็มีใจให้ด้วย ในการพิมพ์แชท แฟนผมตอบแชทแฟนเก่า ไวก็ตอบผมอีก แถมคุยกันแบบหวานๆ ผมก็ตังหงิดใจแล้วว่าแฟนผมไม่รักผมแล้ว ผมเลยบอกเธอไปตรงๆว่าเขารู้นะว่าเธอคุยกับแฟนเก่าอยู่ แฟนผมบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ซึ่งเธอก็เคยพูดคำนี้มาก่อนหน้านี้แล้วสองครั้ง ตอนนั้นเธอก็นอกใจผมไปคุยกับผู้ชายคนอื่น ผมอยากทราบว่าผมควรทำยังไง ตอนนี้เธอเปลี่ยนรหัส Facebook ไปละ ตอนนี้แฟนทำตัวไม่เหมือนเดิมเลย ล่าสุดผมถามเขาไปว่ายังต้องการผมอยู่ไหม เธอตอบว่าไม่ เจ็บดีนะครับ ถ้ายังรักแฟนเก่าขนาดนั้นจะไปเลิกกันทำไมอะครับ อืม
อืม พี่เข้าใจน้องหนึ่งอีกเหมือนกันว่าน้องหนึ่งกำลังพยายามจะแบบ คิดอะไรก็ได้ในการที่จะยื้อให้เขากลับมาแต่เอาจริงๆนะคะในฐานะของคนนอกเนื้อที่ฟังเรื่องราวที่หนึ่งเล่ามา
ค่ะ
พี่ยังไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าแฟนหนึ่งยังรักหนึ่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ดูเหมือนเขาทำอะไรตั้งหลายอย่างที่ทำให้เราเห็น สำหรับการกลับไปคุยกับแฟนเก่าแล้วก็มีการ ไปคุยกันอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกหนึ่งบอกว่าเขาเคยนอกใจไปคุยกับผู้ชายคนอื่นมาแล้วตั้งสองครั้ง นั่นสิมันทำให้เรารู้สึกว่าเออแล้วเขารักหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ
ใช่
เนาะคนที่รักกันนะคะยังไงเขาก็จะไม่นอกใจกันนะคะหนึ่งไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรใดๆก็ตามแต่มันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวหนึ่งรักเขาหนึ่งยังไม่นอกใจเขาเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยหาเหตุผลในการทำความเข้าใจในเรื่องนี้ยากจริงๆนอกจาก
ค่ะ
เหตุผลก็คือเขาไม่ได้รักน้องหนึ่งเท่าที่น้องหนึ่งรักเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าควรทำยังไง
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากก็คือต้องทำใจแล้วแหละ
ค่ะ
เพราะในที่สุดแล้วอะค่ะโหเขาตอบชัดเจนไปหมดทุกอย่างเลยเขาแสดงออกเขากระทำและเขาตอบชัดเจนหมดซึ่งถึงแม้ว่าเราจะพยายามจะไปขุดคุยว่าเอ้าก็ถ้าเป็นแฟนเก่าแล้วไม่รักกันแล้วเลิกกันทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้เขายังคุยกันอยู่ไงคะหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ อืม
ในวันที่เขามีหนึ่งอ่ะเขายังอยากกลับไปคุยกันอยู่เลยมันมันเหตุผลมันไม่เกี่ยวแล้วแหละว่าเขาเลิกกันเพราะอะไร
ค่ะ
แต่วันนี้เขายังอยากคุยกันอยู่นั่นคือความเป็นจริงที่หนึ่งต้องยอมรับถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดและในที่สุดการยอมรับความจริง ว่า เรากำลังอยู่กับใครคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักเราแล้วเลยนั้นเนี่ยเจ็บปวดก็จริงนะน้องหนึ่งแต่มันต้องทำอะค่ะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆในวันที่คนคนหนึ่งเขาไม่รักเราแล้ว
ค่ะ อืม นอกจากทำใจเสร็จปั๊บตัดใจด้วยนะ เราต้องพยายามถอยออกมาแล้วค่ะ พี่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของแฟนเก่า เป็นเรื่องของผู้หญิงที่เป็นแฟนน้องไม่รักเรามากพอจะซื่อสัตย์ เขาถึงนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่นอกใจกับคนใหม่ ก็กลับไปคุยกับคนเก่า แล้วเราอยู่ตรงไหนอะคะ เราเป็นแฟนไม่ใช่หรอ ทำไมถึงไม่ดูแลหัวใจขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักกันมากพอจะซื่อสัตย์ ต้องตัดเขาออกจากชีวิตแล้วค่ะ ทำยากแต่น้องจะทำได้ ดีกว่าน้องจะต้องระแวงไปทั้งชีวิต เพราะว่าเขาทำกับน้องมาหลายครั้งแล้วนะ ครั้งต่อไปน้องมั่นใจเหรอคะว่าน้องจะไม่ระแวง ก็ขนาดตอนนั้นที่จับได้ เธอก็ยังเป็นแบบนี้ เห็นไหม คนใหม่ก็นอกใจ สักพักหนึ่งกลับมาคุยคนเก่าอีกแล้ว แปลว่าเธอไม่ได้รักเราเท่าไหร่เลยนะ วันนี้เราต้องรักตัวเองแล้วค่ะ เราคงไม่พร้อมจะนั่งระแวงแบบนี้ทั้งชีวิตแล้วนะ นะคะ
ค่ะ
นะ สำหรับใครก็ตามทีที่กำลังถูกถ่านไฟเก่าเผาอยู่นะคะ บางทีถ่านไฟเก่าเหล่านั้นคือโจทย์วัดว่าคนที่เรารักเขารักเราขนาดไหน ถ้าเรารักกันมากพอจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่จะดึงใครออกจาก เราไม่ได้ จะดึงใจของแฟนเราออกจากเราไม่ได้ แต่ถ้าเดี๋ยวก็คนเก่าไป เดี๋ยวก็คนใหม่ไปอีกละ ไปคุยกับคนนั้นอีกแล้ว ให้ตัดสินใจเลยค่ะว่าเราคงไม่พร้อมจะระแวงใครสักคนไปตลอดชีวิตแบบนี้นะคะ นี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์มีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วย อยากฟังรูปแบบไหน search ได้เลยค่ะ ถ้าอยากฟังพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว search ได้ใน Apple Podcast และแอป Podcast ที่มีนะคะ พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว และเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ